สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ10อันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อนะสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายก็หาเกมเล่นจากในคลิปไปได้นะมาดูเกมมาดีกว่าครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Jobless Life ครับผมนี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเกม Jobless Life เนี่ยเป็นเกมจำลองที่เล่าถึงคนที่ตกงานครับผม ซึ่งแน่นอนว่าในเกมนี้เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ คือเราเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นคนตกงานในเกมนี้ครับผมเราจะได้ใช้ชีวิตในเมืองอะไรงี้นะ แน่นอนว่าในเมืองเนี่ยก็จะมีพวกค่าเช่าหรือว่าค่าอาหารการกินต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมซึ่งในเกมนี่คือเราต้องหาเงินหมุนเวียนตรงนั้นครับผมเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดธุรกิจของเราเองอะไรงี้นะ คือแน่นอนว่าเราต้องหางานทำเพื่อเราจะได้เงินมาครับผม ซึ่งในเกมก็คือจะมีงานต่างๆ มากมายเลย คือเราสามารถเลือกงานที่เข้ากับความสามารถของเราได้นะ ซึ่งเราสามารถนำเงินที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายแล้วนะคือมาเริ่มต้นต่อยอดธุรกิจของเราได้ครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งระบบการขับเคลื่อนของเกมนี่คือ smooth มากๆแล้วก็ผมที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 9 Sky Children of the Light ครับผม ซึ่งสำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้จะรู้ว่าสังคมของเกมนี่คือจะน่ารักมากๆเลยใช่ไหมซึ่งสำหรับใครที่เหงาเนี่ยคือจะบอกว่าลองเล่นเกมนี้ดูได้นะ ซึ่งเกมนี่คืออารมณ์คล้ายๆเกมผจญภัยครับผมคือเราจะได้ผจญภัยบนท้องฟ้านะ คือเราเนี่ยสามารถเล่นคนเดียวก็ได้แต่เราจะได้พบกับเพื่อนๆมากมายในเกมนี้ครับผม เพราะว่าคนเล่นเกมนี้มาจากหลากหลายประเทศมากๆเลยนะและเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ครับผมในเกมนี้จะมีเรื่องราวความน่ารักต่างๆ มากมายเลย จะมีเรื่องราวความน่ารักหรือว่าจะมีเรื่องราวความฮาต่างๆ คือเพื่อนๆสามารถลองดูได้ในเกมนี้ แน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมหรือว่าเราเล่นคนเดียวก็ได้เกมนี้ บางทีอาจจะนั่งอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยอาจจะมีคนมาจูงมือเราไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะคือจะมีเพื่อนเนี่ยเต็มไปหมดแล้วครับผมในเกมนี้นะเพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังรู้สึกเหงาหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวก็ลองดูเกมนี้ได้เผื่อจะเป็นเกมที่เพื่อนๆชอบก็ได้อะไรอย่างนี้และที่สำคัญเนี่ยถ้าภายโดยเกมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะคือจะมีเครื่องดนตรีต่างๆมากมายแล้วผมจะมีเรื่องราวต่างๆให้เราเนี่ยไปผจญภัยมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูแล้วเนี่ยลองดูได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 8 Need for Speed No Limits ครับผมสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายก็อยากเล่นเกมรถแข่งด้วยก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งในเกมก็คือต้องบอกเลยว่านี่เป็นเกมเก่าแต่ตำนานสุดคลาสสิกเลยก็ว่าได้ครับผมนี่เป็นเกมที่มานานพอสมควรนะแต่ว่าเกมนี่คือยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆก็ผมยังพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะที่สำคัญในเกมนี้จะมีรถหลากหลายคันให้เราได้เลือกใช้ด้วย คือภาพกราฟิกในเกมคือสวยงามอลังการสร้างแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะ เพราะงั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวแข่งรถที่คุณภาพเยี่ยมก็ลองดูเกมนี้ได้แน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถปรับแต่งรถของเราได้ด้วยครับผมจะมีหลากหลายโหมดให้เราได้เล่นด้วยนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะภาพกราฟิกในเกมคือสวยงามแล้วก็สมจริงมากๆครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 7 The Ghost Co-op Survival Horror Game ครับผมสำหรับใครเป็นคนขี้เหงาก็จริงแต่ว่าอยากได้เกมแนวสยองขวัญก็นี่แล้วครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนอื่นได้ด้วยเจ๋งมากๆแล้วครับผมเพราะงั้นสำหรับใครที่เป็นคนขี้เหงาแล้วก็อยากพูดคุยคนอื่นด้วยก็นี่นะครับผมซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมสยองขวัญอย่างที่บอก ซึ่งเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ เราสามารถสร้างห้องและให้คนอื่นเข้ามา หรือว่าเราสามารถไปจอยห้องเล่นกับคนอื่นได้ครับผมคือน่าเล่นมากๆเกมนี้ ส่วนรูปแบบการเล่นของเกมนี่คือจะมีเป็น2ฝ่ายครับผมคือฝ่ายมนุษย์กับฝ่ายผีนะคือเราสามารถเล่นเป็นมนุษย์ได้ หรือว่าเล่นเป็นผีก็ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถหาของต่างๆ หรือว่าแก้ไขปริศนาในเกมนี้ได้ครับผมสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดสไตล์สยองขวัญนะคือเกมได้เปิดไมค์คุยกันได้ด้วยเพราะงั้นลองดูภาพดูว่าจะน่าเล่นขนาดไหนอะไรเงี้ยนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก็ลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วครับผม เกมอันดับที่ 6 Human Fall Flat ก็ผมต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมที่ฮามากๆเกมหนึ่งนะ <laughs> เพราะงั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นฮากับเพื่อนได้ หรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายๆเกมแนวผ่านด่านก็ผมคือเราเนี่ยต้องแก้ปริศนาต่างๆอะไรอย่างงี้ <laughs> ว่าเราเนี่ยจะผ่านไปแต่ละด่านอะไรยังไงนะ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่ากว่าเราจะผ่านด่านไปอย่างนี้แน่นอนว่าจะมีมุกเรื่องฮาต่างๆมากมายแล้วก็ผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นเอาฮาได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ลองดูเกมนี้ได้แน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือเรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผมเพราะงั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นผ่อนคลายได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ลองดูเกมนี้ได้นะสนุกสุดเหวี่ยงเกมนี้ได้เกมนี้คือเราสามารถใช้เน็ตก็เล่นได้ไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะแต่ต้องบอกว่าเกมต้องเสียเงินในการซื้อครับผมสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ <laughs> เกมอันดับที่ 5 Bark Heroes 2 ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้ หรือว่าอยากได้เกมแนวคล้ายๆผจญภัยก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งเกมก็คือต้องบอกกันว่าอารมณ์คล้ายๆกึ่ง MOBA อะไรเงี้ยนะคือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยเกมเป็นเกมที่ภาพสวยมากเลยนะ ซึ่งถ้าใครกำลังมองหาเกมแนวแอคชั่นบู๊ดุเดือดก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผมซึ่งเกมนี้อย่างที่บอกนะเป็นเกมแนวคล้ายๆ MOBA ครับผมที่เราสามารถวางแผนได้ด้วยสำหรับใครที่สนใจแล้วต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะลองดูได้ครับผมลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 4 Sky Gameless Air Supremacy 2 ครับผม ซึ่งต้องบอกกันว่าเกม Sky Gameless เนี่ยคือจะมีหลากหลายภาคมากๆเลยแต่ว่าภาคใหม่นี่คือน่าสนใจมากๆครับผม ซึ่งเกมนี่คือไม่ว่าจะภาคไหนก็ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามแล้วก็สมจริงมากๆอยู่แล้วนะเพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบไปเกมมาสงครามอากาศก็นี่แล้วครับผม คือจะมีเครื่องบินหลากหลายลำให้เราได้เลือกใช้ด้วย ที่สำคัญในเกมก็คือภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 3 War Z Mobile ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดจากฝูงเด็บซอมบี้ก็นี่แล้วครับผมแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เกมยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะแต่ว่า War Z เนี่ยกำลังจะมีเวอร์ชันบนมือถือครับผมต้องบอกกันว่าสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้เราสามารถเข้าไปตามเมืองต่างๆได้คือเราสามารถฟาร์มเอาของตามเมืองต่างๆอะไรอย่างนี้เราสามารถนำของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยคือมาเก็บเอาไว้แล้วก็มาใช้ในแมตช์ต่อไปได้อะไรอย่างนี้นะเป็นเกมที่เล่นมากๆครับผมต้องบอกว่าตอนนี้สำหรับใครที่อยากเล่นแล้วเนี่ยก็ติดตามไว้ได้ครับผมเกมได้มาเมื่อไหร่จะทำคลิปให้แล้วก็พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดให้นะ เกมอันดับที่2 Mass Squad ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวภาพสวยแต่ว่าความจำน้อยก็ลองดูเกมนี้ได้ ซึ่งเราบอกว่าความจำของเกมนี้อยู่ที่ 78 MB เท่านั้นนะสำหรับใครอยากได้เกมแนวภาพสวยจัดจ้านแต่ว่าไม่เก่งกราฟิกอะไรขนาดนั้นก็ลองดูเกมนี้ได้ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราได้เลือกใช้ครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ให้เราใช้ด้วยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผม ถึงแม้เกมไม่คือความจำจะไม่ถึง 100 MB แต่ว่าคุณภาพในเกมอย่างที่บอกนะคือทำออกมาได้ smooth มากๆครับผมคือการเดินหรือว่าการขับเคลื่อนต่างๆเกมมันคือลื่นไหลมากๆเลยนะเพราะงั้นสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากอยากได้เกมแนวน่าเล่นก็ลองดูเกมนี้ได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะที่สำคัญในเกมนี้มือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่1 Pan Gun ครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยคือสามารถลองได้นะใต้คลิปเลย เพราะว่าตอนนี้เกมกำลังเปิดทดสอบให้เราลองเล่นดูครับผม ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะ ก็จะมีอาวุธปืนเยอะมากๆครับผม เราสามารถปรับแต่งอาวุธปืนของเราได้ ที่สำคัญในเกมนี่คือต้องบอกเลยว่าจะมีลูกเล่นเยอะมากๆครับผม จะมี skill หรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายแล้วผมเกมนี่คือมันจะเล่นสนุกมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว TPS หรือว่าอยากได้เกมแนวแข่งแบบ PVP ก็ลองดูเกมนี้ได้นะ ซึ่งต้องบอกกันว่าเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะแล้วก็จะมีลูกเล่นเยอะมากๆครับผมแน่นอนว่าเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้หรือเราสามารถปรับแต่งตัวละครที่เราชอบได้ด้วยนะ คือจะมี skin ต่างๆ มากมายแล้วผมคือเราสามารถปรับแต่งได้ตามแบบที่เราต้องการเลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีหลากหลายแผนที่มากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้ดูแล้วเนี่ยก็สามารถลองเล่นได้นะเพราะว่าตอนนี้เกมนี้กำลังเปิดทดสอบให้เราลองเล่นครับผมสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะ โอ้แต่ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงขนาดนี้แล้วนะขอบคุณที่ดูมาถึงขนาดนี้นะ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าอยากได้คลิปเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูคลิปเพิ่มก็เราจะมีคลิปขึ้นมาครับผมคือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปเราไปได้นะ ไม่ต้องหาเกมเล่นก็ได้ดูคลิปเฉยๆก็ได้ครับผมเพราะงั้นเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูถึงขนาดนี้ครับผมหรือว่าถ้าอยากได้เกมอะไรแนวไหนก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะไม่ต้องกลัวเนี่ยคอมเมนต์แล้วจะไม่อ่านหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับผมอยากได้เกมอะไรแนวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าครับผม see you again friend บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะกดดูคลิปต่อไปได้เลย